น้าแพ็คนะคะ ที่บึงสำราญนะคะ ตัวแรกของน้องแพ็คนะคะวันนี้ อืมเป็นปลาอะไรเอ่ย
เอาสวิงไปลงไปงมบอกมันที่แม่ว่า
<laughs> โอ้โห action นะคะ เออ อันนี้นะแพ็คมาที่บึงสำราญนะคะ วันอะไร วันพฤหัสนะคะ วันนี้
ไง ไซส์
โอ้โห
ก็อะไรแล้วก็อะไร
ยอดสุดยอด ตะกร้อแล้วก็เด่นชัยคาร์บอมนะคะ ยังไม่เห็นเลยเนาะ เดี๋ยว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 กล้องอยู่นะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ เห็นเนาะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ตัวแรกก็บึกไปเลย
เตะคันเตะคัน
อ่าน้านกครับน้านก ตัวที่เท่าไหร่นะครับ
ตัวแรกครับ
อ้าวใกล้เข้ามาครับใกล้เข้ามา น้ำเดือดไหมน้ำเดือดไหม อ้าวเข้ามาเอ้าเข้ามา
เล่นหน้าแพอยู่หน้าบ้าน หน้าแพกับหน้าแพ พูดผิดตลอดเลยแม่ โอ้
เอาน้ำเดือดน้ำเดือดน้อยหน่อยน้อยหน่อย
โอ้ยไม่ขึ้น
ทุนเห็นทุนนะครับตอนนี้เห็นทุนแล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ อดทนอีกนิดเดียวครับ
วันนี้แม่มาเทสแล้วก็ก็อะไรนะลูก
อืม แล้วก็เด่นชัยคาบอมครับเอามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ครับ
เข้ากระชังไปแล้วแตน
เออ ปากใกล้ๆเลยลูก โอ้สวยงามเลย
สวยงาม
สวยๆครับสวยๆ
ถ่ายไหม
โอเคครับ
อ่าน้านกตัวที่สองครับน้านกตัวที่สอง
โอ้โหเท่มาก
โอ้น้ำเดือดนิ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 ดอ้าวใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป จะห่างไหมจะห่างไหม
แม่ใช้หัวเชื้ออะไรแล้วนี่
หัวเชื้อเขียวระบม
เชื้อระบมเลยเหรอ โอ้โห
อืมอืม
งานตัวที่สองแล้วนะครับ
แช่งนะอย่าแช่งนะ
อืมอืม
ห้ามแช่งนะหลุดขาดอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ
รุดขารุดขา ได้เห็นได้เห็น action หงายหลังเลยนะลูก
ครับ อีกนิดเดียว จะได้ปลาอะไร กี่กระดานเอ่ย โอ้น้ำเดือดครับน้ำเดือด น้ำเดือดอีกทีครับน้ำเดือดอีกที เอามาแล้วครับ
มาแล้วครับมาดูตัวหน่อยลูก เย้
โอ้
นี่นะครับ โอเคครับ
ครับน้านกนะครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตัวที่สามค่ะบึก
ตัวที่สามของวันนะครับ
ถ้าเป็นบึกนะคะจะขึ้นตัวที่สาม
บึกตัวที่สามนะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นกระโห้นะ ตัวที่สอง
อันนี้เขียวระบมนะครับ
ใช่ค่ะหัวเชื้อเขียวระบมนะคะวันนี้ อยู่ไหมอยู่ไหม จะเข้าแพหรือเปล่า
จะ ช่วยแม่หน่อยเร็ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับอือหือ โอ้ใสสวยใสสวย โอ้น้ำเดือดนะ ปุ๊บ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 อือหือ โอ้โหโอ้โห งัดไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระแทกอย่าเพิ่งกระแทก โอ้โหดูคัน
ปลาแรงดีหน้าแพนะคะ ไปแว้น
อือหือ
แว้นเปล่าพี่
นี่นะแว้น
ดูก่อนนะคะดูก่อนดูดูก่อน แว้นไหมแว้นไหม ทำไมไม่ยอมให้เห็นหัวเลยให้เห็นแต่หาง
โอ้โหเล่นดีครับหน้าแพไม่ยอมขึ้นโอ้โหโผล่หัวมาแล้ว
อ่าได้แล้วค่ะ โอ้ย แต่ได้เหนื่อยค่ะตัวนี้
โอ้โหดู
หัวเชื้อเขียวระบมนะคะแล้วก็ตะกร้อคาร์บอมค่ะจากนาเด่นชัยนะคะ
นั่นแหละ
นะคะน้องเดอร์นะคะ
ขึ้นมานั่นแหละพอขึ้นดึงดึง
อ่า วันนี้มาเยอะปลาที่บึงสำราญนะคะ อืม
ตั้งคันสู้ไว้ตั้งคันสู้ไว้ตั้งคันสู้ไว้นั่นแหละ
ดู action ของน้องเดอร์นะคะ ปลาอะไรเนาะ
ติดยานี่บอกตักเลยนะ ขึ้นมาแล้วตักตัก
<laughs> อืม
อ่า
มันคือปลา
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
นี่นะคะ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะคะตอน
สาวนั่นแหละสาวนั่นแหละ
ตอนประมาณสักบ่ายสามโมงนะคะ มายังมายัง เห็นทุ่นแล้วอ้าวเห็นทุ่นแล้ว ข้างหน้าแรงดี ค่อยๆค่อยๆกระโห้เหรอพ่อ
ปลาโอ้แน่ ใช่
โหใหญ่หรือเปล่าดูสิ ใช่ไหมคะ ต้องคิด <laughs> อากี่กระดานดีกว่า สองกระดานครึ่ง สองกระดานครึ่งก็ตัวใหญ่อยู่นะ กระโห้ต้องค่อยๆเล่นเอ้ยกระโห้จริงๆด้วย กระโห้จริงด้วยนะคะ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเอาตัว
อืมกับน้องนกนะครับตัวที่แปดแล้วนะครับวันนี้เขียวระบมนะฮะ
แปดแล้วนี่
แปดตัวไปแล้วนะฮะ ฟ้าฝนครึ้มๆเหมือนฝนจะมาเนี่ยฝนลงไปแล้วนะ โอ้โห
แรงครับ
น้ำเดือด
น้ำเดือดฟ้าฟ้า ดื่มแล้วจะสดชื่น
เรียบร้อยสวยๆเลยนะครับ ระวังระวัง
โอเคค่ะตัวเดียว
อือหือ
เอานะคะมาดูปลาตัวนี้ของน้าแพ็คนะคะ เป็นไซส์ไหนเอ่ย โอ้ โหทำไมมัน มันมาอย่างนั้น ดูน้ำดูน้ำอ่ะได้ไหมลูก นิดนึงนิดนึงใจเย็นครับใจเย็น เด้อ โหไซส์นี้ ยอด ช่างทันนะคะ นี่นะคะแม็กเซลนะคะ ขันแม็กเซลโอ้โหสวยงามมากเลย เออเตรียมตัวแล้วลูก ไปนี้ ไปนี้ยัดเข้าไปอือได้แล้ว
กันมากเลย
โอ้โห